เดี๋ยวเจอกันหาดนวลไป ถึงหาดนวลโดย รถโดยสารของพี่แจ็คดอสันนะครับวันนี้ก็มาถึงหาดนวลแล้วไม่รู้ว่าสั้นหรือยาวเราก็ไม่รู้นะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เดี๋ยวเราพร้อมแล้ว
แกบอกแค่นี้
แค่ไหนพี่
ห้าม
แค่นั้น
5 นิ้ว
5 นิ้ว
ขึ้น
โอเค ไปพร้อมแล้วพี่ Let's go
เดี๋ยวเราไปถ้ำแร่เก่าที่เขาเคยขุดแร่
ภารกิจแรกของเราก็คือจะไปที่หาดนวลเพื่อไปดู
ไปดูลิงถ้ำลิงแล้วก็จากนั้นก็จะไปดูแร่เกาะล้านที่มาที่ไปของแร่เกาะล้าน
ลิง ครับ ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าไป ต้องเดินไปฝั่งไหนพี่ฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ โอ้สาวๆมาจากไหนกันน่ารักจังเลย
ติดตามสองสาวๆด้วยนะครับ
อ๋อทำงาน น้องๆน้องๆมาทำงานเนาะ ไป คือตรงนี้เป็นอะไรพี่
ตรงนี้เป็น ถ้ำลิงครับ
ทำลิง
เป็นแหล่งแร่เกาะล้าน
อ๋อแรกกว่าร้านเป็นไงพี่
ครับมัน อยู่ในถ้ำครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู
โอ้ มาครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ถ้ำนะ
อันนี้เราจะไปถ้ำลิงก่อนข้างบน
ถ้ำลิง
ครับผมเดินเข้าไปเลย
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนถ้ำลิงก่อนไหม
จริงมัน
อุ้ยลิงลิงลิง
มันสายเชือกขึ้นไปบนนู้นที่ผม
อ๋อนี่นะ
ทำ take off ไว้ได้ เพราะตรงนี้มี take off อีกที่นึง
ตายสิ มันรู้สึกว่ามัน เหนื่อยเหมือนกันครับ ให้ตายสิ มนุษย์วานอนที่นี่มันมีลิงอ่ะท่านผู้ชม ดูดิ มังคีมังคี
มังไม่ได้ขี้มังเย้า มังเย้า
มา มังคีมันกำลังนั่งขี้อยู่
ให้ไม่ครบเลยแย่งกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เห็นไหม
ยังไม่บ่ายครับยังเช้าอยู่
ยังเช้าอยู่เลยยังไม่บ่าย โอเค
นึกว่าให้เรากิน
โอเคขอบคุณสำหรับกล้วยหอมนะพี่ ขอบคุณสำหรับกล้วยหอมนะ ขอบคุณกับการให้กิน
ไม่ใช่พม่า
มิงกะลาบ้า
อ๋อมียัง
โอเคก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มา
โอเครู้เรื่อง รู้เหรอตกเขาอ่ะอย่า อย่าเลย ห้ามจับหัว
เฮ้ยอย่าไปจับอะไรมั่วซั่วนะ
ไม่เลือดนะบอก
นะเดี๋ยวเราเฮ้ย
ไม่กินวะ
ไหนมาน่ะพี่ มันโปรยอะไรมา ทุกคน วันนี้บ่าวสกาวเอากล้วยมาฝากทุกคน ทุกคน นี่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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  ทุกคน อันนี้ เฮ้ยอย่าทะเลาะกันดีเราต้องรักกันนั่นดูมันดิ อย่า อย่านี่นี่นี่อะ นี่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  พี่เอากล้วยมาให้นี่ อันนี้
ชั่วโมงนี้แยกกันก่อน
อ๋อมันกำลังแย่งกันใช่ไหม เช็ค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  เช็คเช็ค มันไม่อยากกินนะครับ
จะกินดูว่า
ถ้ามันไม่กินเดี๋ยวเราให้ตัวนั้นดีกว่า
ไม่งั้นไม่เป็นโพงนะ
โอเค
ดู
จับหอยจับหอยเออ
ลิงจับหอย
จับหอยจับหอย
ลงมา
เออดูมันตามจับหอยดิ
ระวังมันทิ้งหินมาใส่หัวเด้อ
เลยดอกบอพี่ชายยังหวานเลย
ไป
ไปไป
มันเอาหินลงหัวเรา
โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ้ำน้ำใช่ไหมพี่ ถ้ำน้ำก็คืออยู่จากจุดนี้100เมตร โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเดิน
ตอหม้อเสาพวกนี้นะครับตั้งแต่พ.ศ.
ไปกับพี่ป๋อมดีกว่า
2517 นะครับ ตรงนี้จะมีสะพานที่เดินได้ เดินไปถึงศาลพ่อปู่เขียวนะครับ แต่ตอนนี้ไปตามกาลเวลาครับผุพัง
อืม
พ่อผมเองครับที่ทำ
รุ่นคุณพ่อเลยนะ
รุ่นพ่อเลย2517
ถ้ำน้ำ เราจะไปถ้ำน้ำต่อนะ มาเลยครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณถ้ำน้ำนะครับผมก็จะพามาดูข้างในถ้ำมันก็จะเป็นเนี่ยครับเหมือนอุโมงค์นะท่านผู้ชมเดินเข้ามาดูเลยฮะ นี่ครับด้านในก็ตรงนี้ก็เกิดจากการ เป็นช่องทางผ่านไหลของน้ำเนี่ย พอฝนมานะน้ำมันก็จะออกประมาณช่วงนี้เนาะ ก็เป็นอีก มุมหนึ่งนะ ท่านผู้ชม ถ้ำโอเค
คนลูก
เดี๋ยวจะได้ฝากช่อง เจอไหมฝากช่องของพี่บ่าวด้วย บ่าวซอกราว แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็คือคนบินได้ เคยอยากบินไหม
เคย
น้องเขาอยากบินเหมือนนกนะพี่ป๋อม
ใช่
วันนี้ไม่มีลมใช่ไหม
เดี๋ยวช่วงบ่ายมีครับ
ช่วงบ่ายมี
ช่วงบ่ายเดี๋ยวจะพาบิน
อ๋อช่วงบ่ายเขาเรียกว่า
สนใจ
พาราไกลดิ้ง
เจอที่หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่จุดชมวิวเขาใหญ่
บินฟรีไหมคะ
ฟรีได้ถ้าใจกล้า
ลองไปสัมผัสความสูง
เดี๋ยวจะให้เป็นพรีเซนเตอร์เรียกแขก
ไม่มีแขกเข้าเลย
มีที่ลูกโอ้โห
ไป
แขกเยอะตอนนี้
ไม่มีแขกเข้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวสองกราวด้วยนะครับ
ตอนนี้เราจะไปผาหน้ายักษ์ทำไมเขาจะเรียกว่าผาหน้ายักษ์อะพี่
เพราะว่ามันเป็นผาตัด หน้ามัน
อ๋อหน้ามันเหมือนยักษ์
เราดูตรงนี้จะไม่เห็น
อ๋อ
ถ้าเราลงเราที่เอาของล่างมองมาตรงนี้จะไม่เห็น
โอ้
ยักษ์เรา
เราตามไปดู โอเค จุดนี้เราก็มาที่ผาหน้ายักษ์นะครับ จะต้องมีรถมาจอดจุดนี้ แล้วเราจะต้องเดินทางขึ้นด้วยเท้า ผาหน้ายักษ์ตรงนี้เดินระยะทางประมาณ
ประมาณ 50 เมตรได้
50 เมตร
แต่มันเป็นผาตัดสูงจากระดับน้ำทะเลเกือบ600 เมตรนะครับ
อ๋อตัดสูง
ตัดสูง
600 เมตร อ่ะพร้อมแล้วป่ะ ไป
ที่บ้านมีไหมครับตะขบ ไข่แฝง
อ๋อตะขบตัวนี้กินได้
กินได้แล้วของป่าแล้วใช้เอมมีไหม
อะไรนะพี่
ภาษาแถวนู้นเขาเรียกอะไรไม่รู้ที่มันเหมือนอมแล้วชุ่มคอใช้เอม
อ๋อนี่เหรอ
ครับผม
เราเคี้ยวได้ไหมเนี่ย
ได้แต่ว่าเขาเคี้ยวเปลือกเขาไม่เคี้ยวใบ
อ๋อคิดว่าต้นชะอมจะอีก
ชะเอมครับชะเอมอันนี้ก็แมงเม่าแมงเม่าที่บ้านผมจะเล็กกว่าที่
อ๋อ
แต่ก็กินเปรี้ยวหวานเหมือน
กินได้นะพี่
ได้ครับ
คุณผู้ชมเขาบอกว่ากินได้ เดี๋ยวเราลองกินดูตอนนี้ลูกยังน่าจะยังไม่ใหญ่เนาะ
โอ้นี่
นี่
กินได้
หวาน
ถ้าทำน้ำปลาหวานนะแล้วจิ้มอ่ะ
ลูกดำหวานอยู่
ดำหวาน
ยอดจังเลยเว้ย ที่นี่ผาหน้ายักษ์ นะครับ เราก็มาดูว่าตรงไหนเป็นหน้ายักษ์ตรงไหนเป็นผาตรงไหนเป็นหน้ายักษ์เดี๋ยวเราก็จะต้องมาดูภูมิศาสตร์ที่ ทำไมเขาถึงเรียกหน้ายักษ์ เพราะว่าผาหน้ายักษ์นี่มันต้องมีที่มา ที่ไปมีประวัติ แต่เราจะรู้ประวัติอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะไปสอบถามพี่ป๋อมกันนะครับ ผาหน้ายักษ์นั้นมันมีประวัติความเป็นมาอะไรยังไงถึงเรียกว่าผาหน้ายักษ์พี่
ก็คือ ไอ้ผาหน้ายักษ์เนี่ยรูปร่างทัศนียภาพมันก็คือเหมือนหน้ายักษ์แล้วมันเป็นที่สังเกตของชาวประมง
ครับ
คือถ้าเราไปเกาะลิ้นเรามองไม่เห็นเกาะล้านเราดูสังเกตไม่เห็นแต่ผาหน้ายักษ์มันจะขาวโพลน
เกาะลิ้นตรงไหนพี่
เกาะลิ้นอยู่นั่นครับ
อ๋อนู่นใช่ไหม
ใช่เวลาเราไปเกาะลิ้นเราจะมาเกาะล้านเนี่ยกลางคืนมันจะมองไม่เห็นแต่ตรงผาหน้ายักษ์มันเหมือนหินขาวเหมือนมอขาว
อ๋อ
มันก็เลยเป็นจุดสังเกตผาหน้ายักษ์ก็คือจุดที่ว่าเรือจะต้องมาเข้าเกาะที่นี่ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปครับแล้ว
อืมคือเรียกว่าผาหน้ายักษ์
ผาหน้ายักษ์เพราะว่าตรงนี้มันสูงมากแล้วก็มันขาวถ้ากลางคืนมองเห็น
เอกลักษณ์เด่นก็คือ
เหมือนยักษ์
สีขาวมีสีขาวเหมือนมันสะท้อนขาวๆให้กับ
ใช่ มันลักษณะคล้ายๆกับผามอหินขาวที่ชัยภูมิ
อ๋อ
มันจะเห็นในเวลากลางคืนมันเป็นหมายของชาวประมงที่เดินเรือ
ครับ จุดนี้ เป็นจุดอะไรตรงนี้เล่น
ตรงนี้เป็น take off ที่2 ของ
take off ที่สอง
ลมร่อนเกาะล้านครับ สามารถ take off จากตรงนี้ได้เป็นลมตะวันตก แต่ถ้าเป็นลมใต้ก็จะเป็น ผาหน้ายักษ์เลย
เล่นได้ทุกฤดูเลย
ในเกาะเล่นได้ทั้งปีครับ
ได้
ก็คือ
ทุกฤดูลม
take off เรามีทุกที่เพื่อรับลม
มาฝั่งไหนก็ขึ้นฝั่งด้านนู้นเอานะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นลมตะวันออกก็ท่าไร่ ถ้าเป็นลมเหนือก็คือ จุดชมวิวเขาใหญ่หลวงปู่ทวดนะครับ
ครับ
ได้ทุกลม
โอเคเลยครับ ไปดูวิวกันครับ
ที่เราเห็นนี่คือหางปลากระเบนที่เป็นโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าให้เกาะล้านนะครับ
อ๋อนั่นนะหางปลากระเบนขาวๆนู่น
ครับผม ครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์แต่ถ้าเลยไปตรงหุบเขาที่เป็นบ่อขยะก็จะเป็นเขากังหัน
อ๋อกังหันลม
ปั่นกระแสไฟเหมือนกัน
จะเคลี้ยงหิน เราจะดูว่าหินเนี่ยเรามองเห็นน้ำว่าใกล้ๆอ่ะ เราจะเคลี้ยงหินนี้ถึงน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกัน โฟกัสเลยโฟกัสเลยนะ
ไม่ถึงครับ ต้องแรงกว่านี้ครับ
ไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
ปึ๊บแล้วก็ดิ่งมาอย่างนี้เลย
เพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันจะทำให้ร่วง
มาเรามาดูพี่ป๋อมนะครับไปพี่ ไป โอ้ลงแนวดิ่งแล้วครับ แป๊ก
Let it crash and burn.